คืนวันที่มีพายุคืนหนึ่งกล้วยหอมกำลังสนุกกับนิทานก่อนนอนเรื่องบันยิบ
ขยับเท้าใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาสิ เฮ้อ นั่งคนเดียวอยู่ในความมืดทันใดเจ้าหมีก็รู้สึกจักกะจี้ลมหายใจของมันยิบที่ข้างหู <laughs> ทันใดนั้นฟ้าก็ผ่าลงมาฉับพลัน โอ้ดีมาก B2 นายทำเสียงประกอบได้เยี่ยมมากเลย
อ๋อเหรอฉันแต่ฉัน ถึงตาฉันอ่านบ้างแล้วนะ B1 ฉันจะอ่านนะฉันอยากเห็นจังเลยว่า
เหมือนกันนะ B2 แต่ที่หนังสือเนี่ยไม่มีรูปอะไรเลย มีแต่ตัวหนังสือเท่านั้นอ่ะ
โอ้ถ้าเราได้เห็น Bunyip สักหน่อยนะ B1 น่าจะดีใจ
อะไรอ่ะ
เสียงเหมือน
เป็นเสียง Bunyip มาเยี่ยมเรา
สวัสดี Bunyip
Bunyip คุณอยู่ไหน
ฉันว่า Bunyip แอบเราอยู่แน่นอนเลย B1
ออกมาเถอะนะ Bunyip อยู่ไหนอ่ะ
หรือ
จะอยู่ใต้หมอนนะ B2
หรือจะอยู่ใต้เก้าอี้
ช่วยฉันหน่อยสิช่วยกันช่วยกันมา
หาสิ
เร็วมาช่วยกันเร็ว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  B2 เร็วเข้า
นี่เจ๋วเลย
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
อยู่นี่ไม่ใช่
นี่ก็ไม่
อยู่ไหนกันนะ
นี่ก็ไม่มี
นี่ก็ไม่เห็นไม่พบ
นี่ก็ไม่
ยังไงกันอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไหนนะอยู่ไหนนะ
ไม่มีไม่มี
โอ้ย
มันมือจังเลย
โอ้ย
ข้างหลัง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 เนี่ยข้างหลัง
ไหนน่ะ ต้องอยู่สักแห่งนะ หลังรูปนี้ก็ไม่มี
นี่ B1 ฉันว่า
หรือว่า
Bunyip นะคงไม่ได้อยู่ที่นั่นหรอก B1
โต๊ะกาแฟเอ๊ะมีไหม
ต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแน่เลยอ่ะ
โอ้ไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน
หรือว่า Bunyip ไม่อยากให้เราเห็นนะ B2
ใช่คงเป็นอย่างนั้นแหละ
พายุสงบเมื่อเช้ามืดกล้วยหอมนอนหลับอย่างสบายที่โซฟา สวัสดีกล้วยหอมสวัสดีโอ้ เกิดอะไรขึ้นหรอ
Bunyip ล่ะ Bunyip อยู่ไหนอะ
ไหน Bunyip อะ
Bunyip ทำบ้านเธอเลอะเทอะแบบนี้เหรอ
ฉันได้ยินว่าเขามาเมื่อคืนนี้นะ
แล้วเราก็หลบด้วยล่ะ
ใช่แล้วเราก็หากัน
เลยทำให้เละเทะหมดเลยอ่ะ
แต่ว่ากล้วยหอมทำไมเธอถึงคิดว่าเขามาเยี่ยมเธอแล้วก็ไม่ให้เธอเจอตลอดล่ะ
จริงๆนะลูลูเราหาแล้วหาอีกหาใต้หมอนก็หาแล้วทุกแห่งหาหมด
แล้วนายก็เลื่อนเก้าอี้นะ B2
แล้วเราก็ทุกอย่างออกมาจากตู้ จะกึ๋ย
แล้วเราก็
งี่เง่าจังเลย B1
ออกมา
โธ่ ย งี่เง่าที่สุดเลย
งี่เง่ามากๆเลยนะ B2 เราทำรกเองอ่ะ
เราทำรกเองแหละ
แล้วก็ไม่มี Bunyip ด้วยใช่ไหม
สงสัยอย่างนั้นละลูลู
คงเพราะฉันอยากจะเห็น Bunyip ว่าเป็นยังไงมั่งละมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ได้ยินไหมล่ะ
เอ้ยเสียงมาจากข้างบน
Bunyip ยังอยู่นี่เนอะ
ใช่เลยใช่เลยช่วยกันเร็วๆอ่ะระวัง1
ฮะ
2
เออ
3
สอน
โอ้ยอ้าวทอสตอย
ทอสตอย
นี่ทอสตอยเห็น
ท่อ
Bunyip แถวนี้บ้างไหมฮะเห็นไหม
เขาซ่อนเก่งจังเลย
เฮ้ยกล้วยหอมจ้าฉันว่าทอสตอยก็คือ Bunyip ของเธอแล้วนะ
ฮะ
เขาทำให้เกิดเสียงตอนที่เขามาหลบพายุฝนเมื่อคืนไงเล่าเข้าใจหรือยังเล่า
ฮะ โอ้ย แง้ม
ใช่แล้วแต่B2 นายไม่รู้หรอกว่านี่หมายความว่ายังไงเนาะ
แง้เลย ฮะ เราก็ค้นหาสเละเลยอะส
และเราก็ยังหา Bunyip ไม่พบเลย
ิ โธ่เอ้ย จ่อยเลย
ได้เวลาสร้าง Bunyip แล้วล่ะ เอาเร็ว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  ต่อจากนั้น กล้วยหอมก็ตื่นเต้นกับแขกสำคัญที่จะมาเยี่ยม ด้วยความช่วยเหลือจากการแต่งกายของพวกหมีกล้วยหอมก็ได้พบ Bunyip สมใจ
B1 นั่นนั่น Bunyip มา B1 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 B1
เรื่องราวสนุกๆแบบนี้ยังมีอีกมากติดตามชมให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากอยากจะบอกคุณหนูว่าปากจะสะอาดฟันจะแข็งแรงต้องแปรงฟันเป็นประจำนะครับสวัสดีครับคุณหนู